อ่าฮะ
ครับผมอันนี้
ครับ
นะคะเตรียมเล่นเกมค่ะ
มาฮะออเดอร์เกิน
อ่า
ได้เล่นเกม เอาจริง
ครับ
เอาจริงคือนึกว่าเราจะต้องนั่งไลฟ์อยู่เนี่ยทั้งคืน
ว่าขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่อุดหนุนกันนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากฮะ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะโอเค
อืมมาฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเกมนะคะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะกติกาเกมนะคะ
ครับ
อืม
ทดสอบความใจตรงกันค่ะ
อ่า
อ่า
ให้จิมมี่ทอมมี่ตอบสิ่งที่ตัวเองชอบมากที่สุดจากแผ่นป้ายที่ชูขึ้นค่ะ
อ่า
ครับผม
ทั้งสองคนตอบจนครบทั้งหมด15ข้อแล้ว
อื
ครับ
ก็หลังจากนั้นนับคะแนนความใจตรงกันของทั้งสองคนค่ะ
ม อืมโอเคโอเค
อื ม อ่า
ทั้งสองคนตอบพร้อมกันเลยนะครับ
อ๋อคือผมอธิบายก่อนให้ผมฟังก่อนพี่จะชูปุ๊บแล้วผมก็ให้ตอบพร้อมกันเลย
อ่าโอเคโอเค
มันจะมีทั้งหมดกี่ choice ครับที่
อ่ะ
15ในทีเดียวเลยเหรอพี่
ไม่
ไม่ใช่ไม่
มี15 ข้อ
ทีละ
อ๋อแต่ว่าคือเปิดมาชอบหรือไม่ชอบ
มีสองช้อย
ไม่ใช่ จะมีคำอยู่สองอัน
อ่า
อ๋อให้เลือก
อ่ะ
อ่า
อ่าโอเคโอเค
โอเค
อ่ะ
โอเคโอเค
อ่า
โอเค
ให้รีบตอบปึ๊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 บเลยนะ
อ่า
15ข้อไปไวๆนะครับผม
อ่า ครับ
เอ่อ
เราเอาสักกี่ข้อเราโชว์ขิงเข้าไปเลยว่าเรารู้ใจกันขนาดไหนเราเอาสักกี่ข้อ
มันเต็มเท่าไหร่นะ
15
ผมขอ20
เฮ้ย โอ้โห
เวอร์ว่ะขิงว่ะ
เกินนี่หว่า
เกินมา
โอเคครับงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ ฮะ
ไหนอ่ะอ่ะ
ครับ
ไม่ดิ
ชูให้ผม
ชูให้ผมใช่ไหม
ชูให้ผมดูอ่า
กล้องต้องเห็นด้วย
โอเคอ๋อ
อ๋อ
เอาไปวางไว้ข้างหน้าน้องแล้วเดี๋ยว
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ ยังไงดี
อ๋อมันมีสองด้านอย่างงี้ป่ะ
ได้ค่ะ
เห็นไหมครับเฟรมบางเฟรมไหม
บังไหมบังบังบังไหม
ไม่ ให้น้องถือเอง
โอเคมา
อ่ะ
เอาทั้งหมดอ่ะเอาทั้งหมดไปวางไว้ใต้
แล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวผมยกขึ้นมามันจะเห็นเองอย่าง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี้
แล้วเราจะรู้ก่อนไหมเนี่ยกลัวรู้ก่อนเลย
เรารู้อันเดียวเรารู้อันเดียว
ห้ามมองห้ามมองโอเคห้ามมองนะโอเคเป็นมองกล้องแล้วกันนะ
โอเค
อ่ะมองกล้องนะคะ
มองกล้องมองกล้อง
ครับ
มองกล้องนะคะ
มองกล้อง
3 2 1ภูเขา
เฮ้ย
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยว
ยัง
คุณ
ไม่ใช่มันเป็นอันแรกไงมันเป็นอันแรกไงผมก็เลยนั้น ผมแกล้งเล่นนะไอ้หยอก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  มา มามามา
นี่คุณเริ่มฉีกคุณฉีกกว่าผมแล้วนะตอนเนี้ย
ฉีกไปเรื่อยพี่นกอีกแล้วพี่นกแบบ
ไก่หน้าผาก
ไก่ผักแล้ว โทษนะครับมาฮะ
มาฮะ
ว่าโอเคค่ะ
อ่ะ
มาอันแรกนะ
อันแรกครับ
อ่ะ 1 2 ฮึบ
ลองครับฮึบทะเล
ไม่ตอบ
ผมไม่ตอบอ่ะที่อย่างเงี้ยผมอ่านว่ะ
อ่ะ
ไอ้ไม่ทันแล้ว
อันนี้
อันนี้เปลี่ยนไปผมเอาภูเขา
อ่ะไม่คือผมรู้อยู่แล้วว่าคุณเอาภูเขา
อ๋อก็เลยตอบทะเล
อันนี้พูดจริงๆคืออันเนี้ยผมเคยรู้อยู่แล้วว่าคุณอ่ะชอบภูเขาเพราะว่าคุณอ่ะเห็นแต่ว่ามีคนอ่ะอยากไปทะเล
อ่า อ่า
คุณก็เลยเลือกที่จะไปภูเขา
อ่าถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูก
ใช่ไหมนี่ไงผมยังรู้ใจเขาเลย
อ่า
เอ
มาเอาตอบสมมติอันนี้เสร็จใช่ไหมแล้วผมแบบผมจะโยนไปทางนู้นเลยนะครับ
อ นี่ไง
อ่ะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมตอบนะอ่ะ
โยนเลยค่ะโยนได้เลย
ครับผม
1 2ฮึบมา
โยนเบาๆนะปึ๊บ
ฮึบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อ่ะ
อ่า
ฮึบ เอาจริงๆป่ะ มันเห็นประโยคแรกอะในการที่อ่านอะแล้วแบบเราก็แบบลั่นไปเลยอะ
อ่านแบบฟึบฟึบแล้วก็ฮึดชื่ออย่างเงี้ย
ไม่เอางี้งั้นเราพูด
ได้ไหม
สามวิสามวิพี่ต้องบอกให้เวลาผม
อ๋อ อ่ะ
วิเคราะห์มาหน่อย
อ่ะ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 
อ่าโอเคโอเค
อ่ะ
งั้นเรานับหนึ่งสองสามแล้วค่อยตอบนะ
อ่ะ
อ่ะ
อืม
ให้ทีมงานนับให้ดีกว่าหนึ่งสองสาม
อ่าโอเค โอเคนะครับ
มาฮะ
ถ้าแต่จริงๆนะเกาหลีกับญี่ปุ่นเมื่อกี้เลือกยากมากเลยนะ
เออจริง
แต่พี่จะเดาพี่เดาว่าญี่ปุ่นเยอะนะ
จริง อืม
อ๋อจริงเหรอฮะ
นี่เห็นไหมพี่รู้ใจ
โอ้รู้ใจนี่มีคนรู้ใจเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
มา
ครับผมอ่ะ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
ชึบ หู
ชาบู
ชาบู
เลยเอาลงเลยเวลาคุณยกขึ้นปุ๊บ
อ่าโอ
อ่ะ
เอาลง
เคโอเค
สองสาม
ฮึบกาแฟ
ลง
กาแฟ
อ่า
ให้ทีมงานนับหนึ่งสองสามตอนชูดีกว่าหนึ่งสอง
อ่ะ
อ่า
สามแล้วเอาลงแล้วให้ผมตอบโอเค
โอเคครับ
เอาลงลงลง
สองสาม
อ่าน
คอนโด
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาลง
หมา
หมา
หนึ่ง
สวนน้ำเอ้ยได้
สอง
เฮ้ย
รีบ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  รีบรีบอ่า
สวนน้ำเหมือนกันครับ
อ่า
อ่า
ผมชอบมากอืม
โซดา หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ลง
หนังตลก
หนังตลก
ลง
ต้มจืด
ต้มจืด
หนึ่งสองสาม
ลง
อะไรไอจี
เฟซบุ๊ก
หนึ่งสองสาม
ลง
ซอมบี้
แวมไพร์
หนึ่งสองสาม
ลง
กลางคืน
กลางวัน
หนึ่งสองสาม
ลง
รองเท้าผ้าใบ
เอาไป
หนึ่งสองสาม
เพลงช้า
เพลงช้า
หนึ่งสองสาม
ลง
จุ๊บหน้าผาก
จุ๊บแก้ม
โอ้ยทำไมไม่ตรงนะ งงแงละ
เออ
โอ้ อันเนี้ยจะเป็นการถามบ่อยมากเลยนะไอ้จุ๊บแก้มจุ๊บหน้าผากกัน
อ๋อ อ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับ มันคือการแบบว่านี่ว่า
ทำไมอ่ะต่ออันสุดท้ายทำไมไม่เหมือนกันอ่ะทำไมถึงเลือกจุ๊บแก้มทำไมถึงเลือกจุ๊บหน้าผาก
อื มทำไมถึง
อ่ะ
เอาจริงว่าลึกๆอ่ะผมมีความรู้สึกว่าแบบ จิมมี่ตอบก่อนดีกว่า
อ่า
โยนโยน
สำหรับผมเหรอ
เดี๋ยวรวมคะแนนนะกำลังรวมคะแนนกันอยู่อ่ะตอบก่อนตอบ
อ่า
สำหรับผมผมรู้สึกว่าจุ๊บแก้มมันดู อันนี้ไม่ได้อะไรนะ
อืม
สำหรับผมเองนะ
อืม
ตัวผมเลยนะ
อืม
ผมเองเลยนะ
อืม
จุ๊บแก้มมันดูแบบมันจะดูเด็กมันจะดูแบบไอ้อย่างเงี้ยอาจจะแบบไอ้
อ๋อ อ่าแล้วถ้าจุ๊บหน้าผากเป็นไง
จุ๊บหน้าผากมันจะแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อแบบละเมียดละไมอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อย่างนี้ไงอย่างนี้ไงเออมันจะดูแบบ มันจะดูมีความ โรแมนติกอ่ะเออใช่ใช่
อบอุ่นอบอุ่นใช่ป่ะเออเออก็จริงก็จริงนะ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมตอบจุ๊บแก้ม <laughs> เอาจริงว่า
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาปุ๊บแล้วเราตอบวันนั้นนะมันแปลว่า
ทำบ่อยเหรอ
คือเราชอบอย่างนั้นจริงๆหรืออะไรแบบว่าถ้ามีให้เลือกสองอย่างเราเลือกอันนั้นอะไรอย่างงี้มั้ง
อ๋อ อืม
แปลว่าคุณชอบจุ๊บแก้ม
จริงเหรอ
เอ้าก็ใช่ดิคุณก็จุ๊บแก้ม
น่าใช่เออ
หรือว่าจริงๆชอบจุ๊บหน้าผากด้วย เอาลองไหมล่ะจะได้รู้
อะไรต้องรอแล้ว
มา
ดูเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
โอเคตรงเลย
พี่ทอมเปลี่ยนเรื่องเลย
เจอ